สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะครูตังเมก็จะมาสอนเด็กๆ ประสมคำก่อนที่จะผสมคำเรามาดูตัวนี้ค่ะ อันนี้คือสระอะไรคะเด็กๆสระอะ ถ้าครูตังเมมีพยัญชนะตัวนี้ เราจะอ่านว่าอะไรคะ ทออะทะ ออะอะ นออะนะ ดออะดะ รออะระ สออะสะ มออะมะ บออะบะ ยออะยะ ตออะตะ ก็จบแล้วนะคะ ให้เด็กๆ เปิดคลิปครูตังเม แล้วก็ท่องแล้วก็อ่านไปพร้อมกับครูตังเมได้เลยนะคะ